ซื้อขาย ไอ ดี เกม หรือบัตรเติมเกม และสุ่มของรางวัลมากมาย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ต้องที่นี่เลย ขั้นเทพ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ลิงก์อยู่ใต้คลิป อ่า อ่า อืม อืม เลือดไม่เดิน
เหมือนมึงเหวออะ
ก็วันนี้มาในแบบมาดเสียครับนะดูทองเด็อืมก็มาดเสียครับวันนี้เดี๋ยวผมขอเอาแหวนผมออกก่อนนะครับดูนิ้วด้วยแดงแล้วเนี่ยเลือดไม่เดินระดับเสียต้อง ต้องหล่อๆหน่อยเออนี่แหละดูสร้อยด้วย สองเส้นนะครับสองเส้นวันนี้ผมจะมาเป็นเสี่ยสักวันหนึ่งนะครับผมนะไหนๆก็จะปีใหม่แล้วอ่ะผมก็ เป็นคลิปนี้ผมเสยยาวๆอ่ะพอดี หล่อว่ะไหนๆก็จะปีใหม่แล้วอะครับผมก็จะมาแบบแจกลูกแคนหน่อยละกันนะครับผมลูกแคนผมนะครับก็เดี๋ยวนี้ผมแบบเขาทำอะไรถูกใจผมนะผมก็จะเปย์เลยนะครับไม่ว่าเขาจะอยากได้อะไรนะดูซิมีอะไรที่แบบน่าจงน่าแจกบ้างเอ่ยส่งของขวัญนี้อืม อยากได้อะไรก็บอกละกันนะครับเดี๋ยวเราไปทักทายลูกคนลูกแคนหน่อยละกันฮัลโหลลูกแคนครับอุ้ยอยู่กันเยอะจังเลยอะลูกแคน
อะไรครับ
คันคอไอ้เหี้ยอยากเสียตังค์ว่ะทำอะไรกันล่ะครับเปิดมาคุยได้นะเปิดมาคุยได้
นอน
หัวแคนมานี่ไม่มีใครแบบทักทงทักทายหน่อยเลยเหรอเฮ้ย
ครับพี่ชาย
อะไรนะพูดอะไรนะครับพูดอะไรนะขออีกที
เขาบอกวันเขาบอกหวัดดีครับพ้องตาเอ้ยหวัดดี
พี่ชายพี่ชายไม่ใช่ห้องนะ
แฟนสุดหล่อ
เดี๋ยวให้มันพูดเองให้มันพูดเองฮัลโหลน้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชายสุดหล่อ
โอ้โห สุดยอดพูดเข้าหูพี่มากเลยอ่ะไว
พี่นัทลองพูดดิพี่นัทลองพูด
ชื่อในเกมชื่ออะไรวะเนี่ยสามท่าเต้นมีหมดแล้วงั้นเอาบัตร
ยังยังไม่มีท่าแดบครับยังไม่มีท่าแดบครับ
ยังไม่มีท่าแดบเอาไหมเอาไหมๆหรือเอาอะไร
หักคุ้น
แล้วแล้วแต่พี่เลยครับ
แล้วแต่พี่นะอ้าวไม่เลือกของเลยคนอย่างนี้มันพี่แถมให้แล้วกันเอาไปสักสองอันเลยแล้วกัน
มันส่งได้แค่สามครั้งต่อวันไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ใช่นี่
ส่งได้แค่สามครั้งต่อวันโอ้ จบเลยคลิปนี้ของกูโอ้ งั้นผู้โชคดีก็ได้แค่สามคนสินะสวัสดีครับลูกแคนฮัลโหลเดี๋ยวนึงขอดูก่อนมีใครพูดเข้าหูเขาจ้าบ้างอ้าวน็อตเพื่อน น็อตเพื่อนเป็นไงบ้างเพื่อนเป็นไงบ้างเหรอเราอะ
สบายดี
เอาวะเอาวะเราอะเอาวะ
มีอะไรไม่มีอะไรท่าหน่อยกู
มานวดหลังพี่หน่อยมามานวดหลังพี่หน่อยเดี๋ยวพี่ให้
ว่าจะนวดให้อยู่นะพี่แต่ไปไม่ได้
มาบี้มามาบี้เข้ามาเลยบี้เข้ามาเลยมีอะไรแบบไหนไหนไหนลองทักทายหัวใครนี่มีใครอยากจะทักทายหัวใครไหมครับไข่แค่คนเดียวครับอ่าคันคอคันคอ อืมทองทองที่ใส่มันคันว่ะพอดีคอมันหนักเกิน อะไรนะพูดอะไรนะ
เลยนะครับพี่ตังหล่อครับขอของเลยดิครับ
โอ้ไอที่นี่มาแนวอยากได้ของไปออกออกไปเลยออกไปเลย
สวัสดีครับพี่ชาย
ไม่ให้น้องไม่ให้น้อง
ไม่เป็นไรจะพูดเลยพี่ชาย
มาแต่พี่อยากให้อ่ะพี่อยากเปย์เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา เอาไปบัตรเป็นชื่อไอ้น้อง
เปลี่ยนชื่อเล่นละกัน
อืมเอาไปเปลี่ยนชื่อเล่นๆนะน้องอืมอ้ายร้อนว่ะอืมส่งให้แล้วส่งแล้ว
ขอบคุณครับพี่ชาย
ครับพี่ชายสุดหล่อขอบคุณครับเสียตังค์
อืมเรียกพี่ว่าเสียจังเนี้ยน้อง
ช่องดีๆอย่างนี้ต้องกดซับแล้ว
ใกล้ๆสุดฟ้าพี่ร้อยสี่เก้าอ่ะพี่
ไอ้เหี้ยนี่เล่นของแพงซะด้วยไอ้สัสแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่พอดีพี่ป๋าน้อง เป็นคันว่ะโอ้ยทองมันกัดว่ะทองแท้ไหมมันกัดได้ไงวะไปเอาไปพี่ป๋าว่ะน้องอืมอยากได้อะไรน้องชาย
ขอบคุณครับพี่ชาย
ตัวชุดนางฟ้าพี่
โอ้โหสบายสบายอยู่แล้วเรียกพี่ว่าอะไรนะเมื่อกี้พี่ได้ยินไม่ชัดเลยว่ะ
พี่ตังเสียสุดหล่อ
พี่ตังเสียเฮียเสียตังเนี่ยเออมึงพูดผิดมึงเอาไอ้ยี่นี่ไปก่อนแล้วกันนะเนี่ยแว่นโง่ๆเนี่ยรถอะไรไม่ใช้พอดีรวยว่ะน้องโอเคน้องเจอกันน้องบ๊ายบายโชคดีโชคดีวันหลังก็มานวดหลังให้พี่หน่อยนะปวดไหล่จังเลยอ่ะช่วงเนี้ยอุ้ยเงินเหลือตั้งเยอะ
พี่เสียตังสุดหล่อ
ส่งไม่ได้แล้วอ่ะ
รู้ได้ไงเนี่ยเออว่ะส่งไม่ได้ละไอ้เหี้ยหวยเอ้ยทำไม
นี่ไงน่ะ
จี เอ็ม มึงต้องบังคับส่งได้แค่สามครั้งอยากพอดีอยากเปย์ครับทำไมดีทุกคนมีหมดแล้วอันนี้มีหมดแล้วงั้นก็สูบอันนี้สิใช่ปะล่ะ
อันนี้มีหมดแล้ว เอาเลยเอาเลย
เอ อพอดีอยากเปย์ครับอยากเอาเงินมาโปรยเล่นนะครับน้องๆอ้กดเลยละกันคูปองคูปองอะไรไม่ต้องลด เออโอ้ยอยากเอาเงินมาเปย์เล่นน่ะ
มันได้แล้วนี่มันขึ้นเงี้ย
ก็ใช่ไงมันได้แล้วไงก็แบบ ก็ก็อยากเอาเงินมาโปรยเล่นน่ะเพื่อนเข้าใจปะคือ คือวินาทีของกูวิละแสนอ่ะเวลาเขาก็แบบจ้างกูทำงานอ่ะกูก็ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยทุกวันนี้ก็นอน
พี่ชายกดเพิ่มสิทธิ์ให้เขาเดี๋ยวพี่ชาย
นอนอยู่กับกองเงินกองทองเนี่ย อ้ายหมดยังวะโอ้ยเห็นว่าเงินมันเมื่อไหร่มันจะหมดวะ
พี่ชายกดเพิ่มสิทธิ์ขั้นสูงให้เขาเดี๋ยวพี่ชาย
สิทธิ์ขั้นสูง
ฐานตังค์ได้เยอะด้วย
ไปเพิ่มสิทธิ์อะ
ความสิทธิ์เนี่ยอ๋อเนี่ยนะ
ยังไง
ไปเอาให้หมดอืมเก้าสิบหกขั้น
เอา
ได้ไหมได้ของไหมไม่ได้เหลือยี่สิบเพชรเอาอะไรดีวะ
นั่นไงพี่มันมีอยู่อ่ะพี่พี่ไอได้นะ
อยากใช้ให้หมดอ่ะมีอะไรกัน อืมซื้อโอ้ยรวยเกินว่ะ โอ้ยรวยเกินรวยเกินโอ้เหลือหกเพชร
พี่ก็ไปรับตรงนั้นดิถ้าพี่ไอยังไม่ใช้อ่ะนั่นไงพี่รับเพชรสามเพชรอ่ะ
โอ้ยสามเพชรสวย อ๋อ
นั่นไง
โอ้โห
สองเพชร
หมดตูดว่ะทุกคนหมดตูดอ่ะโอ้ยวันนี้ผมผมนอนหลับแล้วผมได้ใช้เงินหมดเกลี้ยงอ่ะนอนหลับแล้วคุณผู้ชม
ถ้าอยากให้หลับกว่านี้ใช้ต้องใช้โทเค็นด้วย
อยากจะแจกให้มากกว่านี้นะครับพอดี จี เอ็ม มัน มันทำให้แค่แบบสามคนเท่านั้นนะมันโอ้งกเกินอ่ะ จี เอ็ม โอ้โหผมจริงๆผมอยากจะแจกแบบลูกแคนผมยกแคนเลยเนี่ยดูดิดูลูกแคนผมมาตั้งสิบสองคนดูดิผมอยากจะแจกให้หมดนะครับได้วะแม่งเอ้ย จี เอ็ม ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ต้องอย่าลืมเอาระบบแบบ แจกเยอะๆไหมผมนะครับนะผมจะได้ผ่านเพชรตัวผมนะนี่นี่ตัวผมนะนี่ตัวผม ไม่เชื่อเดี๋ยวกูเปลี่ยนชื่อเลยเสียตังค์ ชื่อนี้แหละไอ้ใจเกเรเหรอไอ้ใจเกเอ้าเฮ้ย ใครเขาใช้ชื่อกูเนี่ยโอ้ ใครใช้วะนี่เลยจบ เฮ้ยกูไม่เปลี่ยนแล้วไอ้เหี้ยถือว่าไอ้ไอ้มีบุญแล้วกันนะไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ไอดีผมลืมไปไอดีผมเพราะมันอยู่กับผมไงไอดีผมเองใช่คือหลังจากคลิปที่แล้วนะครับคือผมแกล้งไอ้ไอ้ไม่สำเร็จเพราะดวงมันดีใช่ไหมที่มันแบบมีไอ้นี่ขึ้นเนี่ยอะไรวะรูปดาวอะ
เขาวิ่งอะไรที่มันเหลือ
กูเจอ ตังเพื่อนรัก
ว่า
กูจะกูจะบอกอะไรให้อย่างนะตัง
ว่า
ดาวมึงน่าควรจะตัดดาวออกอะมึงรู้ป่ะ เพื่อความเนียนนะไอ้ดาวเพื่อนสนิทอะตังมึงควรจะตัดทิ้งนะ
แต่คลิปนี้นะผมผมแกล้งสำเร็จแน่นอนครับเพราะว่าใช้เงินจริงนะไม่ได้ตัดต่อเหมือนคลิปที่แล้วแล้ว เดี๋ยวเราไปดูไอ้ไอ้กันว่ามันจะแบบหัวร้อนกันขนาดไหนนะเดี๋ยวค่อยตัดไปตอนนั้น
การที่เธอให้เราคนคอยปลอบไม่ได้แปลว่าเธอจะรักเรากันหมดไอ้เหี้ย
ฮัลโหลพี่ไอ้ครับกดยืนยันให้หน่อยครับ
<laughs> ไม่สนใจเลย
ไม่สนใจมุกกูเลยกูจะเปิดตัวเท่ๆเลย <laughs> กูเปิดตัวเท่ๆเลย
อ่าพูดใหม่พูดใหม่อ่าพูดใหม่พูดใหม่
ไม่เอาเลยเหี้ยไม่หาเลยสัตว์ไปเลยกู
ได้แล้ว
โอเคจัดไปเฮ้ยเล่นแกนปะเนี่ยไปเล่นนะ
เออแรงแกนเลยเพื่อนกูบอกให้
ใช่เหรอไม่ใช่แล้วไอ้แกแต่มึงอย่างเงี้ยไม่ใช่ละตัดไปเลยเล่นแกนไม่ใช่ละไหนอ่ะกูพร้อม
เออ
ใช่
แล้วเนี่ยกูจะได้ไปทำคลิปกับย่าต่อไอ้เหี้ยไอ้ย่านัดกูทำคลิปต่อเดี๋ยวสัตว์
นี่ อ่าอ่าเดี๋ยว stream ให้ดู
ครับผม
กูกูบอกให้รอบนี้เนียนกิบ
ใช่เหรอ
เนียนกิบกิบ
คือเห็นเราใจหายเลยพี่
อืม
ใช่เหรอมึงใจหายไปแล้วเหรอวิน
stream ให้ดูละอ่ะ stream ให้ดูละ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยใจหายเลยสัตว์เพชรกูหมดเลยไอ้เหี้ย
เนียนกิบกิบ
เฮ้ยใช่ปะไอ้ตา
เนียนเนียนตัวนี้ตัวนี้คือตัดต่อไงต่อพี่เออใช่ใช่ตัวนี้ตัดต่อ
ใช่เหรอ
เป็นไง
มึงก็ตัดมั่วไอ้สัตว์กูไม่มีเพชรแล้วไอ้เหี้ยมึงจะเติมคืนคืนคืนกูปะเนี่ย
จริงตัว ผมรู้แล้ว
ไม่คืนคืนทำไมอ่ะก็กูตัดต่อ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เดี๋ยวกู
ก็ตัดต่อจะคือทำไมเออพี่คิดซีเรียสอะไร
เออก็กูตัดต่อกูจะคืนทำไม
ก็ว่า
เออพี่จะซีเรียสทำไมอ่ะ
เงินต่อจริงปะเนี่ยไอ้สัตว์เดี๋ยว
ตัดต่อจริง
จริง
กูไปสุ่มคืนนี้อีก
เนียนเลยอ่ะก็เรื่องของมึงดิก็สุ่มสิ
เออใช่เนียนมาก
โอ้โห
อันเนี้ยอ่า
เนียนมาก
ผมว่าอะไร
อ่าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าไลฟ์ดูรอบก็รอบที่แล้วกูแกล้งมึงไปเออแบบดูไม่เนียนใช่ไหมมีดาวอันเนี้ยมีดาวแก
ผมว่าอะไรกันพี่ตัง
เออเฮียถ้าดาวมาไงวะตกลง
เออเนี่ยมีดาวแกโอ้ดูดิทำไมมีดาวอ่ะ
ช่างมันช่างมันช่างมันพี่ไม่เป็นไรหรอกเราเนียนอยู่แล้วไงเราเนียนอยู่แล้ว
เออมีดาวแกเห็นนะดูดูกูกด
นั่นเด้
เห็นป่ะ
อ่ะเดี๋ยวซื้อดู
อ่า
ปุ๊บ
ปั๊บ
จัดไป
อ่า
อ่า
ไม่นะไอ้สัส
เนียนกิบเนียนกิบ
ไอ้ตัง
เนียนกิ๊บเลยไม่ไม่พี่พี่ตังกดกดภาพมันขึ้นมาแบบตรงจังหวะเป๊ะเลยไง
เนียนกิบ เอ
ใช่เหรอเออว่ะไอ้เฮียเนียนจัดเลย
อ
เออ
เนียนจัดเลยเนียน
ไอ้สัส
แกแกไปซ้อมมาแกไปซ้อมมาแกไป
จัดเลย
ไอ้เฮียเก้าพันเก้า
ซ้อมมา
นี่
ร้อยเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรที่กูดองไว้เปิดคืนนี้ไม่นะ ไอ้ตัง ไอ้สัส ไม่นะเพื่อนมึงทำกูอย่างนี้ได้ยังไง
อะไรมึงดอยซื้ออะไรมึงดอยซื้ออะไร
กูไปทำกิจกรรมเดชสัตว์
กี่กำไร
กูไปเติมกูเติมตอนเที่ยงคืนดิกิจกรรมกูทำคลิปพรุ่งนี้แล้วกูทำยังไงในคลิปพรุ่งนี้สงสัยพรุ่งนี้กูจะไม่ได้ลงคลิปแล้วเพื่อน
เอออยากอยากโดนช่องน้ำโถมไหวอ่ะ
กูต้องได้ลงวันเสาร์แล้วสัตว์ ไอ้เหี้ย
เออ ยสองเพชรซื้ออะไรไม่ได้เลยไอ้
โอ้โหแม่งอย่างเซ็งเลยเฮีย
มึงคงไม่ร้อนหรอกใช่ไหมนี่คือกูตัดต่อเนี่ยมึงรู้ไต่กูแล้วเนี่ย
ตัดต่อจริง
ตัดต่อ
ตัดต่อจริง
วะเนี่ย เฮ้ยจริงเหรอ
จริงจริง
ตัดต่อจริงวะเนี่ย
เออ
เนียนจัดน่ะเอาพี่เราก็
ลองลองเข้าดูไหมลองเข้าดูไหมลองเข้ารหัสตัวเองด้วยเออ
ลองเข้ารหัสตัวเองเลยดิ เออ
อ่า
อ่ะลองเข้าดูลองเข้าดูกูออก
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนกู login ก่อนมึงอย่าเที่ยวใช้เพชรกูไอ้สัส
ใครจะไปใช้เฮียตั้งเก้า
กูทำคลิปไงเนี่ย
ก็ตัดต่อ
พันเก้าร้อยกว่าเพชรเออ
อ่าโอเคโอเคจัดไปจัดไป
ใครจะไปใช้เฮียมึงมึงเห็นกูมีตังค์เหรอกูไม่มีตังค์คืนนะเว้ยใครจะไปกล้าใช้เฮีย
ไอ้เจ็ดแม่มีตังคืนไอ้สัตว์คือถ้าเกิดมึงทำคลิปอย่างเงี้ยมึงต้องมั่นใจว่ามึงจะต้องมีชดใช้กูให้สะสมเข้าใจป่ะ
ใช่ ใช่ก็กูถึงบอกไงใครจะไปกล้าทำ
อ่ะกูกำลังเข้าเกมเราแป๊บนึง
อ่าเข้าเลย stream ให้ดูอ่ะ stream ให้ดูดิ
ผมยืนยันได้พี่
stream ให้ดูดิก่อนเข้าก่อนกดเข้า stream ให้ดูดิ
ทีมก่อนทีมก่อนก่อนกดเข้า
เออ stream ก่อนก่อนกดเข้าอ่ะใช่
อ่า เรียบร้อย
อ่าอย่าเพิ่งกดนะเดี๋ยวรอวินก่อนรอวินเข้ากันก่อนเออ
เออพึ่งนะพึ่งนะ เข้าเข้าพี่เข้าเข้า
อ่าโอเคเข้าเข้าเออ นั่นแหละเดี๋ยวเซอร์ไพรส์เลย
ใหญ่จอใหญ่หน่อยจอใหญ่หน่อย
คือกูหายไปตั้งนานดูกูหายไปตั้งนานมีอย่างอื่นเซอร์ไพรส์ดูดูดู
เฮ้ย
จอใหญ่
โอ้
จัดไป
หน่อยพี่จอใหญ่หน่อย
เอาคลิปเอาอ่ะไอ้นี่มาตั้งนานมาโถมีเซอร์ไพรส์อยู่แล้ว
เลีย โหลดกดนั้น
อ่าเตรียมตัวลุ้นเพื่อนเตรียมตัวลุ้นเพื่อนเออเนียน
พี่ตังต่อต่อไงพี่ตังต่อต่อ เนียนแค่แค่เนียนนี่สิต้องไปเช็คเองเลยเนี่ยคือแบบเห็นเออดีใจเอาไม่ขอบคุณมากที่ไม่แก้อะไรแบบเนี้ย
เออเพชรเพชรไม่หาย
จัดไป
ต้องขอบคุณอ่ะอ่ะเข้าไปดูดิ
อะไรมึงเข้าไอดีกูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
อ่ะพี่ตังไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมึงเซ็นเซอร์ก่อนดิไอ้สัตว์มึงเซ็นเซอร์ดิมึงอย่าให้หลุดนะไอ้เหี้ย
เออกูเซนเซอร์เออไม่หลุดหรอกกูกูกดกดปิดไปแล้วเนี่ยกดปิดไม่ได้ดูแล้ว
ใช่เหรอโอเคดิไม่เชื่อไอ้เหี้ยมึงอย่านะไอ้ไอ้ตังมึงเซ็นเซอร์ได้ตรงเนี้ย
ใช่ ก็เซนเซอร์อยู่แล้วกูปิดไม่ได้ดูอยู่แล้วอันเนี้ย
เรียบร้อย
ปล่อยครับปล่อยรหัสนี้ครับไอ้บาเบิล
เฮ้ยมึงอย่า มึงอย่าไอ้เหี้ยรหัสกูเดี๋ยวเพราะกู login สองชั้นใครจะเข้ากูได้ถ้าเกิดกูไม่ได้ยืนยันนะใช่ปะ
อ่าเข้าเข้า
อ่ะดูกัน
อ่าเอาแล้ว
เข้าเข้า
ไอ้ตาไอ้สัตว์เหลือสองเพชรไอ้เหี้ยเฮ้ย
ตัดต่อตัดต่อเปล่ามีตัดต่อ
เฮ้ยตัด
ตัดต่อ
เปล่า
ต่อยัน
เออตัดต่อช่องตัว
ตัดต่อยันของกูเลยเหรอ
เออ
เองด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยตัดต่อยันช่องกูเลยเหรอ
เออตัดต่อคอมมึงอ่ะ
ลองไปซื้อดิลองไปซื้อดู
อ่ะลองซื้ออันเออยังมีอยู่
ใช่เหรอ
เออ
ก็ได้
อาจจะใช่ก็ได้โอ้พี่
ใช่เหรอ
ตังผมบริสุทธิ์ครับพี่ตังผมบริสุทธิ์ครับ
ไอ้เหี้ยมึงตัดต่อเนียนกันไปนะไอ้เหี้ยมึงเขียนโปรแกรมโปรแกรมเกมเลยเหรอ
เออ ใครใครจะไปกล้าทำไอ้เหี้ยอันไหนซื้อเลยยี่ห้ายี่ห้าอ่ะซื้อเลย
เดี๋ยวก่อนนะมึง มึงดิวมึงดิวกับ จี เอ็ม มาเนี่ยตัดต่อให้กูเนี่ยอ่ะลองดูดิ
เออเจมเพื่อนกูเองอ่ะอัตโตอ่ะ
อ่าซื้อดูซื้อดูอ่ะอ่าตัดต่ออีกแล้ว
เฮ้ย
ต่อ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 
ไม่พอ
ตัดต่ออีกแล้วอ่า
เนียนเนียน
เฮ้ยนะ
เรียบร้อย
กูให้ จี เอ็ม เนี่ยกูกูสนิทกับอาโตะไงกูบอกเอ้ยเนี่ยกูลูกเงี้ย
เอาไปนะ
เนี่ยกูบอกเอา
หมื่นเก้าพันกันแล้วกันสิบเก้าเพชรกูกูแบบเปิดปีเฮงเลยพรุ่งนี้กูจะแบบวันคริสต์มาสกูจะไปสุ่มไอ้เหี้ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรมันจะเป็นการเริ่มต้นของวันคริสต์มาสที่ดีไอ้เหี้ยวันคริสต์มาสของกูไอ้สัสเหลือสองเพชรเอาวะอย่างน้อยก็เหลือเอามาเหลือสองสองพัน
นี่ไง ของขวัญของขวัญปีใหม่ของกูไงเพื่อน
นี่ไงนี่สามพันสี่ที่พี่ตังส่งให้พี่ต้องขอบคุณ
ไอ้เหี้ย
เออเนี่ยกูส่งให้เนี่ยสองพันสี่เนี่ยเออ
ดิ
ไอ้เหี้ยจากจากเก้าพันเพชรกูเหลือสองพันสี่เนี่ยนะไอ้สัส ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตังตังทอนตังทอน
เออตังทอนเนี่ยยังมีทอนอ่ะยังมีทอนอ่ะ
เอ้ยทอนอ่ะนะ
เออ
โอเคโอเคโอเคถอนก็ถอนไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้คิดว่าจะร้อนกว่านี้คนดูครับโอ้ไม่ร้อนเลยว่ะ
เอา
เสียดายปะเสียดายปะ
มึงจะเอาร้องกว่านี้เหรอ
เสียดายปะ
เสียดายดิไอ้เหี้ยหมื่นเพชรเลยไอ้เหี้ยเมย์เสียดายเวลาหนึ่งหมื่นเพชรได้เติมเท่าไหร่วะ
สามพันพี่สามพันประมาณสามพันประมาณสามพัน
อืมอืม
เติมเติมนอกอะเติมนอกสามพัน
อ๋อ
ถือว่าไม่ต้องคืนนะครับเพราะถือว่าเป็นของขวัญ
คือนี่
ปีใหม่ให้กับ
เดี๋ยวก่อนเพื่อนรักเดี๋ยวก่อนเพื่อนรัก่
นี
เพื่อนตาย
ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับเพื่อนรักคนนี้เออ
เดี๋ยวเพื่อนตาย เออเติมเท่าไหร่ไอ้เหี้ยเติมเติมห้าร้อยเพชรกูไม่เอานะไอ้สัสเติมคืนห้าร้อยเพชรกูไม่ไม่ได้นะไอ้เหี้ย
อ่า เดี๋ยวกูเติมคืนยี่สิบเพชรอ่ะ
โอ้ยยี่สิบเพชรไอ้สัสยี่สิบเพชรยังไม่ได้ top เติม
พี่ได้โคโน่ยัง
top top up ยังไม่ได้เลยโคโน่กูได้แล้วกูด้วยกูได้แล้วโคโน่
อ๋อว่าจะเติมโคโน่ให้เซอร์ไพรส์โอ้ปีใหม่
กูไม่ต้องการกูเลยโคโน่กูไม่ต้องการ ไอ้สัสเอ้ย
มึงรู้ว่ากูเอาไปสุ่มอะไรอ่ะ
สุ่มอะไรวะ
นี่เดี๋ยวเปิดคลิปให้ดูเดี๋ยวเปิดคลิปให้ดู
อ่าไอ้เหี้ยแทนที่มึงจะถามกูมึงจะสุ่มให้ไปสุ่มมันนะก็ได้ก็ได้ไอ้สัตว์ไอ้ซองควงไอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้บาเลตอ่ะไอ้เหี้ยมาสุ่มไอ้เหี้ยอะไรวะ
เอาบาเลตจะมาเหรอพี่
โอ้สุ่มของดีสุ่มของดี
บาเลตที่พี่ไม่ได้ถาวรน่ะเนี่ยกู
สุ่มของดีไม่สุ่มของดีนี่นี่กูสุ่มของดีอ่ะมึงดูดูดูแล้วกันอันดับแรกก็แบบ
stop ยังไงเนี่ย
เนี่ย
แจกลูกแคนก่อนอันนี้แจกลูกแคนก่อน
มึงเนี่ยนะ
นะฮะแจกลูกแคนก่อนอันนี้อันดับแรก
มึงซื้อผดเผื่อตัวเองบ้างไหมเนี่ยไอ้เหี้ยปัดเป็นชื่อเนี่ย
ไม่ได้ซื้อให้ตัวเองก็แจกลูกแคนอย่างเดียวเลย
ข่วยไอ้สัตว์แทนที่จะซื้อเผื่อตัวเองด้วยไอ้เหี้ย
ปีใหม่ไงปีใหม่ไงแจกของขวัญลูกแคนไง
เออก็แจกลูกแคนไงแบบป๋าป๋า เออแต่มันแต่มันแจกได้แค่สามคนไอ้เหี้ยแม่งก็กูถ้าถ้าแจกได้เยอะนะกูแจกหมดแล้วเนี่ย
อืม
แจกได้สามคนแล้วหลังจากนั้นกูเลยเออมันต้องที่เหลือเหลือประมาณเจ็ดพันเนี่ยแต่เจ็ดพันกูก็เอาไปสุ่มนี่สุ่มสุ่มเนี่ยสุ่มอ่ะเดี๋ยวดูเปิดสุ่มให้ดู
อืม
สุ่มปืนที่มีประโยชน์ไงเนี่ย
สุ่มปืนที่มีประโยชน์เนี่ย
อืม ไอ้เหี้ยปืนเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
เนี่ย
เนี่ยปืนที่มีประโยชน์
แม่ปืนเหี้ยอะไรเนี่ย
มีอยู่แล้วไง
แม่ที่มึงจะสุ่ม
ก็มึงมีอยู่แล้วไงเออ
มันได้แล้วนี่ไม่ใช่เงี้ย
ดีเซิร์ตไอ้สัตว์
เนี่ยปืนมึงมีอยู่แล้วด้วยเนี่ยกูก็เลยสุ่มให้แบบของที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยเนี่ยเออเนี่ยได้นาฬิ
นาฬิกา อ่า
เออ
กามาใส่เลยนะเว้ย
แย่
กูอยากเปิดนาฬิกาให้มึงดูมากเลยว่านาฬิกาตอนนี้กูมีกี่กี่ปีเนี่ยไอ้สัตว์
เออ
กูมีอยู่เก้าร้อยแปดสิบ
ปีด้วยนะ แล้วแล้ว
พันวันอ่ะมีพันวันอ่ะ
แล้วไม่ลดราคาด้วยเติมเต็มเลย
เอาของมีประโยชน์นะเนี่ย นี่
เดี๋ยวเอ้ยกูใช้กูใช้เหลือๆ
นี่ให้
นี่ไง
กูให้ขั้นอีกนี่ดูขั้นกูซื้อขั้นให้มึงอีกนะเว้ย
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
อาทิตย์หน้ามันอาทิตย์หน้ามันจะรีขั้นเนี่ยแล้วจะเสียเหี้ยอะไร มึงเนี่ยนะ
เอาก็มีประโยชน์อ่ะนาฬิกาปะเออ
เอ้ย
เนี่ยซื้อมาปุ๊บดู
เอ้ยขั้นกูเท่าไหร่วะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเห็นนะไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยขั้นกูเป็นขั้นกูเท่าไหร่วะ
ขั้นมึงเหรอนี่อ่ะสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
สี่ร้อย โอ้ยไอ้เหี้ยมากกว่าเดิมนิดนึงไอ้สัตว์
แล้วยี่สิบบาทมันไปเหลือสองเพชรได้ไงพี่พี่เอาไปซื้ออะไรอ่ะ
นี่ไงยี่สิบบาทนี่ไงนี่ไงซื้อต่อเนี่ยซื้อหาซื้อหา
นั่นเดี๋ยว
อ๋อ
ซื้อนี่หาซื้อต่อ
ครับ
นี่ไงซื้อนี่ซื้อนี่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 
โอ้โหแบบ อ๋อ
ไอ้เหี้ยเสร็จไอ้เหี้ยเสร็จเสร็จเพชรเสร็จน้อยนะไอ้เหี้ย
เออ นี่ เหลือหกเพชรเหลือเพชรนี่กูไปรับด้วยเนี่ยกูไปรับนี่นี่ไหนวะรับตรงไหนวะไหนวะ
โอ้
นี่ไปรับเพชรมานี่นี่รับเพชรนี่รับเพชร
ปกติปกติกูไม่รับหน้าเพชรตรงเนี้ย
อันนี้กูรับให้นี่ไงเหลือเก้าเพชรแล้วแล้วกูสุ่มต่อ
ไอ้สัสเลยมึงไม่ใช่เหลือศูนย์ไปเลยวะ
นี่ไงโอ้กูอยากใช้มันเหลือศูนย์เหมือนกันแต่มันกูอยากให้มึงแบบมีตังเก็บไว้ใช้อะไรอย่างอื่นบ้าง
อ
เออืเก็บไว้ใช้จ่ายอะไรอย่างอื่นบ้างไงเพื่อนกูนี่กูเป็นห่วงมึงเลยนะเว้ย
ม เยี่ยมจริงๆ ไอ้เหี้ยแล้วคืนนี้กูทำคลิปยังไงเนี่ย
ไม่ไรก็แค่ควักเนื้อ
นี่ไงสองพันสี่เออสองพันสี่ไง
ควักเนื้อไงเพื่อน
ไม่พอไอ้เหี้ยสองพันสี่นะไอ้สัตว์
เนี่ยเอาเอารหัสไอ้ย่าไปขายเนี่ย
ก็ไอ้เหี้ยอะไรไอ้ตังไอ้เหี้ยคืนกูด้วยไอ้สัตว์ กูทำคลิปไงเนี่ย
อะไรมึงพูดอะไรพูดใหม่ดิ
ตังเพื่อนรักคืนกูเถอะนะ
คืน แม่งบอกคืนผมออกนิดเลยครับไม่มีตังค์คืนครับตังค์ซื้อมาไม่มีเลยไอ้เจอกันเพื่อน แกล้งแรงมากครับอันนี้คือรอบแรกมันรู้ไต่ไงรอบสองผมก็เลยต้องแบบแกล้งแรงๆครับผมว่ามันไม่สะกิดคือแบบตังประมาณสักสามพันมันไม่น่าสะกิด เสี่ยไอซ์ของผมหรอกนะครับเสี่ยไอซ์ผมยังเปย์สาวเป็นหมื่นๆได้เลยนะครับแต่กับแค่ สามพัน ให้กับเพื่อนก็ไม่น่าไม่น่ามีปัญหานะครับเพื่อนไอซ์นะครับก็โอเคครับผมคลิปนี้นะครับผมแกล้งจริงเลยนะครับคือถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมอยากให้แกล้งอะไรอีกก็คอมเมนต์ทิ้งไว้เลยนะครับบ๊ายบาย